สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องณเริงชาแนลวันนี้ นำเสนอ ลาบดิบครับ อันนี้ ครัวใน ส้มน้ำมัน อันนี้ จีนต้ม จีนเปื่อยครับเนื้อเปื่อย อันนี้เป็น น้ำจิ้มพริกลาบครับ ใส่น้ำปลาใส่มะนาวใส่น้ำฮา นี่ก็ผักกับครับ แล้วก็มีข้าวนึ่ง10 บาท มาครับมาเริ่มกันเลยครับ เสียงรบกวนนักหน่อยนะครับ ถ่ายอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำ หมดละคำหนึ่ง 10 บาท หมดแล้วค่าหนึ่ง10 บาท อันนี้ต้นกระเทียมนะครับ นี่ต้นหอม พอแล้วครับ อิ่มแล้วครับ ข้าวนึ่งหมดละ กินนักเกินเดี๋ยวลดยากนะครับน้ำหนัก ครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนละครับ ขอบคุณครับ
Kick.